ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มีเวลามีโอกาสได้มารีวิวกำแพงโรงเรียนนะครับ ซึ่งงบประมาณที่ใช้ไปทั้งเบิดในการเฮ็ดกำแพงนะครับ ก็อยู่ที่ 97,800 บาท ประมาณนี้ครับ 97,800 นะ ก็ได้เหลือจากที่เฮาได้เฮ็ดกองอำนวยการนะครับ หม่องจอดรถจักรยานเด็กน้อยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เบิดไปหลายเติบคือกันนะครับ เหลือมาเฮ็ดกำแพงประมาณ 101,000 กว่าบาทนะฮะ เฮาก็เฮ็ดได้ว่าแม่นครึ่งหนึ่งแหละ บ่ต่ำกว่าครึ่งแหละครับ คิดว่าประมาณนี้ครับ ประมาณครึ่ง ก็ยังอีกประมาณจักครึ่งหนึ่งค่อยสิสุด ก็ถือว่าได้หลายเติบนะครับ เพราะว่านอกจากเฮ็ดกำแพงแล้ว เฮาก็ได้เฮ็ดจ๊อกๆแก๊กๆไป ซ่อมแซม เช่นว่าซ่อมแซมถนนหน้าโรงเรียน อันนี้ครับนะ ก็ใช้งบประมาณบ่หลาย เทนั่นเทนี่ไปนำนะครับ แล้วก็เพิ่มเสริมเติมแต่งไปนะครับ ก็เลยเบิดงบกำแพงเป็นประมาณ 900,000 เอ้ย ประมาณ 97,800 บาทนะครับ แล้วก็ที่เหลือ เหลือจากเฮ็ดกำแพง เหลือจากเฮ็ดกองอำนวยการนะครับ หม่องจอดรถเด็กน้อยแล้วก็เหลืองบประมาณอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ เงินผ้าป่านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท หลังจากที่เฮาเฮ็ดบรรลุวัตถุประสงค์ที่เฮาได้ขอไว้นะครับ ตามกำลังเงินของเฮาที่เฮามีเนาะนะครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วพี่น้องนะ ได้พัฒนาโรงเรียนของเฮาหลายเติบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ชาวบ้านโคกม่วงชุม บ่ว่าสิเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับ ผู้มีจิตศรัทธาจากทางอื่นแหน่ก็มีคือกันนะครับ ในโอกาสนี้ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ พอตั้งโตได้แหน่ เศรษฐกิจดีแหน่ ก็คงรบกวนพี่รบกวนน้องไปนะครับ ต่อไปละพัฒนาเพื่อให้ลูกให้หลานครับ ผู้ได้ใช้ก็แม่นลูกแม่นหลานเฮานี่ละนะครับ ครูก็มีหน้าที่ดูแลนะครับ ดูแลปรับปรุงไปตามสภาพบริบท ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆคนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ครับผม ก็ได้มารีวิว ถือว่างานก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงนะครับ ตามงบประมาณที่มี เงินที่เหลือประมาณจัก 3,000 กว่าบาทก็โรงเรียนก็ได้เอามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ พัฒนาในส่วนที่มันใช้งบประมาณตามงบประมาณที่มี เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกสบาย เจริญพัฒนาในโรงเรียนของเฮาครับ ก็แจ้งให้ทุกๆ ท่านรับทราบ ครับ สำหรับกำแพงที่เฮ็ดนี่ก็ความยาวประมาณ 67 เมตรนะครับ วัดโดยประมาณนะครับ ประมาณ 67 เมตรนี่แหละ ที่เหลือยังบ่เฮ็ดก็สิประมาณจัก 50 เมตร หรือ 60 เมตร ประมาณนี้แหละครับ นะ ก็คิดว่าต่อไปก็คงสิได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ